เรา กำลังไปไหน
เราจะไปสวนน้ำ Vananava ครับผมไปครับผม ไปรอดูกันถึงสวนน้ำก่อนขอสักตื่นก่อนแล้วกัน
นอนเหรอ
ครับ ผมลืมกน สำรอง
ลืมเหรอ
ใช่
ก็ไม่ต้องใส่
ก็ถอดเล่นน้ำไป
มันจะผมว่าใส่เล่นน้ำผมจะมั่นใจกว่านะ ถึงแล้วครับผมกับสวนน้ำ Vananava
ไม่ได้เข้าไป
หัวหินพร้อมมากพร้อมที่สุด
หัวหินเป็นถิ่น
มีหอยมีกุ้งฝอยปะการังเดี๋ยวเราไปถามนักแข่งเราดีกว่าครับว่าเขา
เอากางเกงในมาไหมมีใครมีเผื่อบ้าง
โอม เอากางเกงในสำรองไหม
เอามาให้
สบายแล้วไซส์เดียวกันอยู่ตัวเท่ากัน
อ๋อ
ไซส์กางเกงในอะแต่ไซส์อะไรไม่รู้ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังนั่งฟังเกี่ยวกับการเข้าเล่นเครื่องสวนน้ำนะครับก็จะเป็นพี่นัทนะครับผมทางพี่ production ของเรายิ่งใหญ่
ใช่มั้ง
ยิ่งใหญ่ไงเอายิ่งใหญ่ไงพี่กำลังอบรมอยู่นะครับคนดูตั้งใจนะเขานั่งตั้งใจกันหมด
เห็นคนนั่งนี่แบบว่าของทารอนหมดเลยนะ
สนใจตัวไหนพี่
เลยตัวนี้ค่ะ
มันจะปิดได้เหรอวะพี่
มันปิดไม่ได้ไงคะก็เลย
อ๋อเลยต้องเอา อันนี้เป็นแก๊งไวลิฟเรา ทำอะไรน้องเต้
ซื้อเก่งครับซื้อเก่ง
แล้วพวกคุณสองคนนี่คือมีชุดกันแล้วเหรอ
already
เตรียมพร้อมป่ะ
ผมก็มี
ชุด
มีใจอ่ะ
เล่นชุดไหนก็ได้
ให้ไป
โอ้ทุกที่เลยพวกมึงเนี่ย
เขาใส่เสื้อยืดอะไรเล่นได้หมดเลยแต่แค่อย่ามีซิปกับกระดูกอย่างเงี้ยได้แล้วปอจบ
สบายตัว
ได้เลย
แล้วปอก็แก้ผ้าเดินกลับบ้าน
ใช่แล้วไม่สิ เฮ้ย
พิการ
อะไรนะพี่การ
พิการเมื่อวานมึงเป็นนาเน็กไม่ใช่เหรอ
อันนั้นพี่การ
อันนี้พี่กาม
จะบอกเธอว่ารัก หมดไปทั้งหัวใจ เธอได้ยินไหม
เนี่ยเนื่องจากคุณเป็นศิลปินชื่อดังคุณลองแนะนำเสื้อผ้าให้กับพิธีกรแห่งทารอนหน่อยครับ
นี่ไงชุดว่ายน้ำผมเลือกให้นักแข่งไปแล้ว นี่
แล้วก็ปิดมิดอยู่นี่ ซื้ออะไรครับพี่โน่ซื้ออะไรครับ
ซื้อกางเกงครับ
ไม่ถอดกางเกงเล่นเหรอพี่
ถอดเสื้อแต่ไม่ถอดกางเกง
พี่หนูอยากให้ดูอันนี้มานี่ดู แว่นตาไม่แว่นเดี๋ยวนี้มันสวยมันปังอ่ะดูดิมันมีเพชรมีขนตาได้คิดดู
จัดไป
เลิศไหม
เราต้องพกของกินไว้
โอ้โห
เราเตรียมชุดมาแล้วค่ะเราก็เลยมาซื้อขนมเผื่อทุกคนหิว
ซื้อซะเยอะด้วยนะ
เดี๋ยวข้างในมีของกินอีกเราจะพาไปรีวิวว่ามีอะไรกินในสวนน้ำบ้างนะคะ
ผมไม่พาเล่นเครื่องเล่นพารีวิวของกินแล้ว เราไม่ซื้ออะไรบ้างกับหมูพี่
มีเรียบร้อยแล้ว
มีชุด
ไม่มี
เอา แก้ผ้าเล่นเหรอ
ล้อเล่นมีแล้ว
ทีมแดงครับทีมแดงครับเข้าที่ครับทีมแดงเลือก choice A choice B ครับ
A เป็นที่หนึ่งต้องเลือก A
วางแผนกันจำไงเนี่ย
ประโยคเยอะพี่ยาวไหมเนี่ย
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยไม่มีจริง
ทีมแดงเอา A B นะ
A B
A นะมีเวลาให้จำ15วิ
อย่าเพิ่งเริ่มอย่าเพิ่งเริ่มแป๊บนึงอย่าแป๊บนึงปิดไปก่อนปิดไปก่อนอย่าเพิ่งเริ่ม
ทีมยังไม่ครบ
ทีมยังไม่ครบใจเย็น
โอ้พี่เดี๋ยวเมื่อกี้มัน
ทีมยังไม่ครบ
มันคือประโยคหรือกรอะไรสักอย่าง
พร้อมนะ15วิ
ไม่เดี๋ยวแป๊บนึง
ใครเอาบรรทัดหนึ่งบรรทัดสองบรรทัดสามบรรทัดสี่
แต่เอาหนึ่งมาเอาง่ายๆเปิดก่อนหนึ่ง
เฮ้ยผมได้หมดแล้วแต่
เอาสามมาสาม
เอาบรรทัดที่เท่าไหร่บรรทัดสองบรรทัดสี่เอาหนึ่งก็ได้หนึ่งก็ได้
ผมมางั้นเดี๋ยวผมอะไรเนี่ย
โคตรยาว
มัน
มีกี่บรรทัดเนี่ย
มีสี่บรรทัด
มีสี่บรรทัดเองเห็น
อะไร
เดี๋ยวผมเอาสามผมเอาสามไม่ได้ช่วยจำบ้าง
ช่วยกันจำบ้าง
ป่ะ5 4 3 2
ผมหนึ่งผมหนึ่งโอเค
ผมสองนะ
ผมหนึ่งผมหนึ่ง
โอเคไป
พี่จะชวนผมคุยแล้วผมลืม
น้ำหนักน้ำหนัก
ไก่แสนน่าทานกรอบอร่อย
อายุเลยดี
วิงแซ่บเด็ด
อายุเลยดี
ไก่9ชิ้นวิงแซ่บเด็ดที่รอคอยไก่9ชิ้น
อายุเลยดีอ่ะพร้อมไปเชิญครับ
แซ่บเด็ด
กรอบอร่อย
ไปเชิญเชิญเชิญเร็วแล้วรอแล้วไปแล้วเชิญ
แป๊บนึงคิดก่อน
ทีม
เต้เราไม่จับไก่แสนน่าทานกรอบอร่อย
ไอ้เราไม่จับไอ้บรรทัดไหนจำนะ
ทำไมไม่จับแล้วเป็นไรวะ
1 2 3 4
จับไว้ก็ดีนะ
ไม่จับเหรอ
จับต้องจับดิ
ก็ลองไม่จับดูเต้
ไม่จับเดี๋ยวมันก็หลุด
ไหนเนี่ย
โอเคอายุเลย
จำได้กันไหมจำได้กันไหม
จำได้จิมี่จิว
ไอโอมหงายทองนะมึงนั่งก่อนนะ
ไปไป
ไก่แสนน่าทานกรอบอร่อย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมึงเลย
ดูไม่มีสติแล้ว
คุณได้ข้อความ A หรือ B ครับ
A ครับผมเปิดประโยคแรกดิวของผู้พันวันอังคาร
ไก่แสนน่าทานกรอบอร่อย
วิงแซ่บไก่เด็ดที่รอคอยไก่9ชิ้น
แค่หลักร้อยแค่หลักร้อย159ไปซื้อกันค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่ามีการ
ยาวอ่ะประโยคมันยาว
ไม่บอกให้เขาช่วย
คือสีส้มเอา A B เอา A B เอา A B
เอา A ก็ได้
เอา A นะครับพร้อมนะไม่รู้ละไปละ5 4 3 2 1ไป
ใครแรก
พี่อันนี้มันขึ้นเอาใหม่เลยเอาใหม่
น้ำใหม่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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
น่าทานกรอบอร่อย
หมดเวลาโทษครับชั่งน้ำหนัก
ไก่ตามผมบอก
แล้วอะไรจำได้ไหม
ไก่น่าทานแสนอร่อย
คนเขารออยู่แล้ว
ไก่แสนน่าทาน
น่าทาน
ไม่เดี๋ยวมันก็หมุนอีหนูพี่บอกเลย
เราสร้างอะไรนะ
ทีมต่อไปทีมอะไรวะ
เปิดเหมือนกัน
เขียวเขียวกับน้ำเงินอ่ะ เขียวมาเขียวเขียวลงตัวครับ
หนูขอนั่งตรงนี้ได้ไหม
ตรงไหน จับตรงไหนได้บ้างดูให้
พี่ต้องขอแว่นได้ไหม
อะไร
แม่หรอพี่แม่เท้าฝากแว่นหน่อย
ว่าไง
จำได้
มีแซ่บที่รอคอยไก่เด็ดต้องฝากต้องฝาก
นัดแรกเลย
เลย
เดี๋ยวก็ตื่นแล้ว
เยี่ยมมันจะหลุดออกมา
ไก่อร่อยไหมไก่อร่อยเออไก่
อร่อยไหม
ไก่เด็ดเปล่า
หน้าแดงมันแถบ
ไก่เด็ดเปล่า ไก่เด็ดเปล่า
เอ้ยหรือไอ้ดอกตอนลงอ่ะไอตอนลงอ่ะ
ไอ้เหี้ยตอนเนี้ยตก
ไอตอนลงอ่ะ
ตกใจ
โอ้ยกูหลอนมากตอนลงอ่ะ
หลอนจริง
ไอตอนนั้นตกใจนะ
มือสั่น
ไอ้เหี้ยหลอนจริงตอนลงกันนั้นอ่ะ
มาทวนคำ
ไก่อะไรไก่
อะไรไม่เกี่ยว
ดิวผู้พันวันอังคาร
อะไรวะไก่อะไรไก่แสน
น่าทานกรอบอร่อย
ไก่แสนน่าทานกรอบอร่อย
ไก่ทอดมีแซ่บ9ชิ้นแค่หลักร้อยละ59 บาทไปซื้อกันค่ะ
เฮ้ยว่ายังได้อยู่
ปีแล้วไม่มีอะไรให้ไปซื้อกัน
อะไรแสนเด็ด9ชิ้น
ไอ้ดอกตอนที่ลงมาอันนั้นไอ้เหี้ยจริงเหมือนกูจะหลุดออกจากไอ้นั่นแล้วอ่ะไม่ไอ้ตอนขึ้นข้างบนเนี้ยไม่เท่าไหร่แต่ไอ้ตอนลงไอ้ตรงนั้นอ่ะหนักเกินมันไม่มีความมึงเหรอวะ
นั่นดิ
ทีมเขียวครับเอา A B ครับ A B ครับ A B ครับ A เอา A นะครับพร้อมนะครับ10วิ5 4 3 2
ดิวของผู้พันวันอังคาร
4 5
กรอบอร่อยเลยแซ่บรสเด็ดรอคอยไก่
8
ดิวของผู้พันวันอังคารไก่แสน
9 10หมดเวลาครับ
ดิวของผู้พันกูมาแล้ว
ดิวของผู้พันวันอังคารไก่แสนน่าทาน
ดิวของผู้พันวันอังคารไก่อะไรน่าทานแสนอร่อยมีแซ่บอะไร แซ่บอะไรวะ
ไก่แสนน่าทานกรอบอร่อย
ทานไก่แสนน่าทานไก่น่าทานแสนอะไรนะ
ไก่แสนน่าทานกรอบอร่อย
ครับ ไปหมูพีมองเห็นไหมเนี่ย ไป
16ชิ้น 59 159
เดี๋ยว
179 179 179 179 179 เอ้าลดราคาทำไมอ่ะ
119เฮ้ย119
บ้าไม่ใส่โค้ดรีลดราคา 159
ได้ประโยคอะไรบ้างครับผม A หรือ B
A
เริ่มมาเลยครับผม
ดิวของผู้พันวันอังคาร ไก่กรอบอร่อย
ปีแซบอะไรสักอย่าง16 ชิ้น วิงแค่16 ชิ้นราคา159 179 บาท
เดี๋ยว
ใครจะจำมันไหนอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อน
เอา A B ครับ
ไม่มันมีแค่10
เอา A B
B
นี่ไง1 2 3 4จบเลยค่ะ
B
เอา A B ครับเอา B ครับ
จำคนละท่อนนะ1 2 3 4
เอา B นะครับพร้อมครับ5 4 3 2ไป
หน้าหลงไหล
3 4 5 6 7 8 9 10หมดเวลาครับ
อันแรกอะไร
อะไร
รูปลักษณ์สวยงามหน้าหลงไหล
วิงแซบโปรวันอังคาร
ควรมีไว้
เฮ้ยแอบดู
ผมว่าบรรทัดสุดท้ายผมไม่
โปรวิงแซบวันอังคาร9ชิ้น
333
199 บาท
หน้าหลงไหล อีก2บรรทัดหลังไม่รู้
อ่ะสุดท้ายควรมีติดโอ้ยควรมีไว้ติดตัวซื้อเลย
ด้านที่สามมา
พูดเองเหรอพูดเองเหรอ
อินเดียหูฟังอินเดีย
อินเดียเปล่าหูฟังอินเดีย
หูฟัง
โปรวันอังคาร
รูปลักษณ์สวยงามหน้าหลงไหลหูฟังอินเดีย
หูฟัง
มีคำว่าจะลงใจด้วย
199 บาท
อะไรนะ
มีคำว่าจะลง
รูปลักษณ์สวยงามหน้าหลงไหล
ใช่ใช่บรรทัดสองมีแค่นี้
มั่นใจขนาดนั้น
ไอ้สองบรรทัดแรกผมจำได้ แต่ถ้านี่จำบรรทัดที่4ได้สุดท้าย เหลือบรรทัดที่3แล้วไอ้ป๊อตแล้วไอ้ป๊อต
เชิญ เชิญช้ำหน่อยครับช้ำ
กูจำบรรทัดที่สามเหรอวะ
จำได้ยัง
บอกเองเลข3
บอกว่า1 2 3
รูปลักษณ์หน้า
เดี๋ยวนะ
รูปลักษณ์
ลงไหมเนี่ย
อะไรรูปลักษณ์อะไรรูปลักษณ์หน้าหลงไหลหูฟังอินเดีย
ได้
หูฟังอินเดีย
พี่ต้องข้ามพี่ไปพี่ต้อง
เราจำแค่ที่3พอ1 2พี่จำได้
อันที่สามมายากเราจะจำยังไงวะ
หูฟัง in-ear ควรมีไว้ซื้อติดตัวไปเลยเฉยๆว่ะอยากกิ้งลงไปเลยอะ
เดี๋ยวเราต้องทำไง
มันจะเอาในลงเปล่าวะเราจะทำไงพี่ยังไงอะพี่
ควาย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 เลยควายนี่ติด
จำเลยนะอย่าลืมเอ้า
ผมน้ำหนักเยอะ
ติดบั๊กติดบั๊ก
โอ้ my god
อย่าลืมนะอย่าลืมนะโอ้ยสูงอันนี้สูง
A หรือ B A หรือ B
อะไรวะหูฟัง
อ้าวเขาบีเขาบี
เริ่มเลยนะ
อ่ะพอไหมป่ะ
Logitech G 333รูปลักษณ์สวยงามน่าหลงไหล
อันนี้หูฟัง
หูฟัง in-ear
อะไรจะลงใจใส่ไปก่อนไหม
อะไรจะลงจะใจ
อันที่ลงใจ
จะลงใจ
ควรมีไว้ติดตัวซื้อเลย
ควรมีไว้ติด
ก็คือจะผิดแค่คำเดียวนะก็คือเสียงเพราะจะลงใจไม่ได้คำว่าเสียง
ไม่ประเด็นคืออันที่สามผมไม่ได้มองเลย มองแต่สองกับหนึ่ง
เออใช่เหมือนกัน
ไม่
อันนี้ทีมสีอะไร
ตอนแรกไอ้อันแรกอะผมไม่ได้มองเว้ย
เป็นไงครับจำได้ไหมจำได้ไหม
จำได้
ได้ทั้งหมดไหม
ได้แค่นิดเดียวเนี่ย
รอดไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เนี่ยสัมภาษณ์ดิสัมภาษณ์
ไก่6 ชิ้นไก่
ไม่ใช่ไม่ใช่ของเรา
เฮ้ย นี่
ไป ไม่เกี่ยว
รอแล้วผมรออยู่แล้ว
เป็นไงครับ จำได้ขนาดไหน
ดิว
รู้แค่ว่า
ของผู้พันไก่วิงแซ่บ600 ชิ้น
600 ชิ้นเลย
เลยเหรอ
เพิ่มให้ด้วย
ตอนลงมานี่ไก่แล้วจะออกมาจากสไลเดอร์แล้ว
ตอนลงมา
ไปหมดแล้ว
ตอนลงมาไก่หล่นหมดแล้ว
ไก่หล่น
รอดไหมเนี่ยไม่ยังเหลืออีกหลายเกม
เกมแรกเราต่อให้ก่อน
คือทีมผม scaling ครับ
เดี๋ยวเกมท้ายมันจะ bug เมื่อวาน
คุณว่าพวกผมเหรอ
ไม่ได้ว่าแต่คือเกมสุดท้ายเราเอาจริงไง เราต่อให้ก่อนเราต่อให้ก่อน
เขาคำนวณมาแล้วเราไม่ตกหรอกไป
ไม่เสียงแหบอ่ะ
เสียงแหบไงใช้เสียงเยอะเกิน
แหบเสน่ห์
ซูเปอร์แหบแสบสะบัดเคยดูไหม
อะไรวะ
กีฬาชายเดี่ยวครับ
โซโล่เหรอ
โซโล่แรง
สีแดงลงก่อน
ครับผม
แบ่งทีมยังไงครับเนี่ยสีแดง
ผมเต้แล้วก็ปอลุยเดี่ยวครับ
เอาผมเต้
สาวๆเข้าไปสองคนครับ
เอาสาวเข้าไปด้วยกัน
ไปอันนี้สีอะไร
สีน้ำเงินค่ะ
สีน้ำเงินครบทีมยังไงครบเตียง
พอแล้วใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
ทำไมนะมีปัญหาอะไร
มันน่ากลัวจังครับทำไมเครื่องเล่นเดี๋ยวนี้มันน่ากลัวจังครับ
เป็นไงสูงไหม
ไม่เท่าไอ้เครื่องที่แล้วโอเคอยู่ เครื่องที่แล้วหวาดเสียวดี
ในเกมนี้เราต้องเน้นกับความไวคิดว่าทีมเราทำได้ไหม
ผมว่าผมทำได้แล้วผมวางแผนมาแล้วถ้าสมมติความไวอ่ะไอ้คนน้ำหนักเยอะอยู่ข้างหน้ามันจะไปเร็ว
เกมนี้อยู่ที่ว่าเราจะจัดเรียงคนยังไงเลย
ใช่
อ๋อทีมนี้คือคิดมาหมดแล้ว
คิดแล้วชนะแน่นอน
ขอหาคู่เล่นด้วยได้ปะพี่แมนเราไปเล่นแบบคู่ปะพี่
ไปนะครับน้องบิว
ชิวพี่บุ๊กแบก
เอ้ยแบก
เดี๋ยวดูเดี๋ยวสุดท้ายทีมสีน้ำเงินชนะอยู่ดี แค่ รอดูแล้วว่ารางวัลคืออะไร
เมื่อวานได้ที่สองนี่คืออ่อนให้
อ๋อเมื่อวานคืออ่อนให้ วันนี้แชมป์มั้ยเนี่ย
แชมป์
แชมป์
ตอบแบบไม่มีความมั่นใจอะไรเลย นี่ทีมสีอะไรครับ
สีเขียว
ครับ
เป็นไงกระจายทีมกันยังว่าต้องแบ่งกันแบบไหน
แบ่งกันเลย อ่ะเอ้าทำไมอ่ะได้เลย
มันจะได้น้ำหนักแบบถ่วงกันไง
ได้เลยผมมันถนัดเลยเรื่องถ่วงก็เอาคนหนักไปข้างหน้าพี่ไม่ได้
นี่ วิชาการ
แบบศาสตร์ลงไปเลย
เดี๋ยวแล้วเกมนี้เราแข่งกันที่ความไวกำลังคิดอะไรอยู่พี่จูน
คิดว่าไม่รู้คิดไม่ออกคิดอะไรต้องคิดอะไรอ่ะคิดถึงเธอละกันได้ไหม
อ้าว ถ่ายหมูพี่ด้วย
อะไรพี่
เป็นไงพี่โฮปครับเกมนี้มั่นใจไหมทีมพี่
มั่นใจดิเนาะ
มั่นใจแล้ว
แค่นี้ก็ชิว
ผมอย่างนี้เลยผมนั่งอย่างนี้แล้วมืออย่างนี้
พี่จะตายเหรอ
ลงไวๆอ่ะเอาไงให้ได้ให้ลงไวที่สุดแล้วอะไรเนี่ย ถ่ายไว้เยอะๆตอนผมไม่ได้ใส่แว่นนะ
เฮ้ยมาแล้วปอเอ้ยโซโล่นี่โซโล่ มาแบบหันหลังมา
เฮ้ยคุณชิวจังอะเฮ้ย
เป็นไงฮะปอดัน
ผมติดอยู่ตรงกลางพี่ ตัวผมเบาเกิน ผมควิกน้ำอ่ะผม
เหมือนกัน
วนให้เองอ่ะมันไปไม่ลงอ่ะ
ต้องเบรกว่ะตอนลงมาต้องเบรกเฮียรู้ทิกแล้ว
มาแล้วสาวๆใครน่ะเนยกับ เจน ลงดิ
จะไปเล่นอันเนี้ยวากันดา
เฮ้ย
พาสาวๆไปเล่น
ให้พี่ก่อนเลย
พาสาวๆไปเล่น
เจอกันเลย
ขึ้นไปเล่นไอ้สีฟ้าที่มันอันเนี้ย
ไอ้สีฟ้าที่มันกอด
โอเคครับ
เดี๋ยวรอดูสาวๆทารอนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
โอเครู้เรื่อง
มานั่งมึนเหมือนกันเลย
รู้เรื่อง
มาเกินใหม่
คุณลอง
คุณต้องลองคุณต้องไปลองผมพอแล้ว Super Soldier
ได้ข่าวว่าคุณเอาหน้าหุ้งด้วย
ผมเอาหน้าลงเขาเอาเท้าลงผมเอาหัวลง
เอามาไปทำไมวะ
รอดูมีโนอี้
เฮ้ย
มาแบบเงียบ
ๆมาแบบเก็บเสียง
ช็อปอยู่ในการช็อป
การเป็นไงบ้างคะ
มาแบบเก็บเสียง
ทางนี้ทางนี้
ทางนี้ทางนี้ออกทางนี้
ตายยังวะ
เกมบัคนะครับ
เล่นเหมือนเดิมแบ่ง2 2 1
ให้จำเลยเหรอคะ
เล่นสีส้มแล้วให้จำ
ไม่ให้อ่านป้ายตอนล่วงลงมา
ไปตรงไหนวะ
ไม่เห็นก็เรื่องของคุณ
ป้ายตรงไหนวะพี่
จังหวะลงนี่หว่าเหมือนเดิมแบ่งทีมจำง่ายจำได้เยอะสุด3 2 1ตามลำดับเฮ้ยอย่าดูอย่าดูเฮ้ยเฮ้ยเหลี่ยมตัวเหลี่ยมตัวเหลี่ยมป้ายเปิดตรงปลายทางจำให้ได้คือทีมนี้ป้ายเดียวกันจำประโยคให้ได้ว่าประโยคนั้นคืออะไร
สายตาสั้นครับ
คุณต้องแชร์ทีมตัวเองครับ
เดี๋ยวผมจะเบรกไว้อย่างนี้แหละแล้วผมยืนอ่านป้าย
ใช่
อ๋อพี่จะถือป้าย
ใช่
Nope.
สีดำสีแดงพริกแกงสีเทา
เป็นคำตอบที่
พริกแกงสีเทา
ไม่แล้วแต่ขึ้นมาพี่คนที่เอาห่วงยางผมบอกว่าอะไรไหมปลาพริกแกงหมูใส่พริกสีแดง
อะไรวะ
ปลาพริกแกงหมูใส่พริกสีแดงกูงงเลย
พี่อ่ะคิดว่าป้ายอยู่ตรงนี้แม่งกูก็จ้องมาข้างหน้า
กรรมการจะโกงเฮ้ยโอ้
กรรมการโกงอะไรอยู่มันก็เห็นง่ายดี
หิวข้าวเหรอหิวข้าวพริกแกง
อยู่ๆอะไรปลาพริกแกงหมูใส่พริกสีแดง
ทีมนี้
ครับ
มานี่ก่อน
ทีมแชมป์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 
มารับโจทย์
อันนี้คะแนนเต็มอยู่เนาะ
ทีมนี้ทีมอะไรครับ
ทีม
ต้องฟ้า
ต้องมีด้วยเหรอ
ต้องมีด้วยเหรอ
เอาแผ่นป้าย1 4
อ๋อเหลือหนึ่งกับสี่เลือกเลย
เอาหนึ่งมาล่ะเราจะที่หนึ่ง
เอาดิ
เอาแผ่นป้ายหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเจอกันข้างล่างครับ เชิญเลย
จำได้บ้างไหมฮะ
อะไรพุทธาวะมองไม่เห็นอะ มังคุดพุทรา
แค่นี้เหรอ เท่านี้จริงๆเหรอ
โอ้ยมันเร็วมาก
จำอะไรบ้างครับ
จำไม่ได้เลยพี่สายตาหนูสั้น
มองไม่เห็นเหรอ
มองไม่เห็นเลย
คุณบุ๊คครับจำอะไรได้บ้างครับ
จำได้แค่บรรทัดแรกครับ บรรทัดที่สองมองไม่เห็นเลย
เขาไม่ช่วยผมอ่ะ
ข้อความว่าอะไรแล้ว
เขาไม่ช่วยผมครับผมขอบรรทัดสุดท้ายฟรี
เกมบัคได้มังคุดพุทรา
มังคุดพุทรามีอะไรไหม
คำสมิดา
คำพุทราคำสมิดากรรมการว่าไงครับ
มังคุดพุทรากรรมการร้อนพัดจบ
ผิดครับคำที่ถูกต้องคือมังคุดพุทราน้ำปลาคนแบกกุ้งครับ โอ้โห
แย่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 ไม่ช่วยผมจำได้นะเมื่อกี้
ทำไมมาได้หน้าเหงาๆงี้วะ
ผู้พันไก่
เราได้จำอะไร
ผู้พันไก่
ผู้พันไก่ดิวผู้กันไก่สะเดาสะเดาผัดสะตอ
อะไรวะน่ะ
หนูให้2เกมเลยเกมแรกมาด้วย
ขออีกรอบตะกี้
สะเดาสะเดาผู้พันไก่วันอังคารดิววันอังคารไก่วิ่งแซ่บผัดสะตอ
ผู้พันผู้พันผู้พันดอกสะเดา
ดิวผู้พันไก่วันอังคารไก่วิ่งแซ่บสละสะซอย
ไม่เหมือนสักรอบเลยกูมากี่รอบไม่เคยเหมือนสักรอบ นี่เราต้องดูคนนี้ด้วยผู้ที่มีสายตาเฉียบคม
แน่นอนครับ
เป็นไงครับ
เห็นได้คนถือเลยผมไม่เห็นป้าย
คะแนนไก่ไข่หมูใส่ไข่พิเศษ5 บาท
เดาว่า
สะเดาสะเดา
สระสะซอยรอเรือทั้งคู่
รอเรือทั้งคู่นะครับสะเดาะสะดาวสระสะซอยผิดครับ
โอ้ไม่
สระเป็นรอลิงครับ ได้เป็นผิดไปหนึ่งจุด
คนและทีมอื่นอ่ะ
ทีมอื่นทีมก่อนหน้านี้คือถูกหมดเลย
โอ้โหอันนี้ยากอันนี้ยาก
มันยากพี่มันยากมันยากมากเลยผมไม่ได้ใส่แว่นนะมันยากมากเลย
ทีมนี้ผิดคำหนึ่งครับ
ทีมสุดท้ายครับผม
เป็นไง
มาท้ายแต่ไฟแรง
เฮ้ยไฟแรงคิดว่าจำได้หมดไหม
มันไม่ได้ยากไม่ได้หน้าที่ผมสายตาสั้น
แต่เราคุยกับเพื่อนก่อนเปล่า
โอเค รอปอกันนี่นี่เย้เย้ เฮ้ยได้ดูไหมเนี่ยปอ
เขาไม่ถือป้าย
โอ้โหทีมงานโกงทีมกูอีกแล้ว
กูก็โดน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 
ไม่มีป้าย ไม่มีป้ายผมอ่านครับ
เต้มึงอ่านได้เลยก็ตอบเลย
ตอบเลยตอบเลยนะตันแขนงกะเพรา ใช่เหรอ
ให้มินนี่ให้มินนี่ให้มินนี่
ผักคะน้าเอ้ยผักคะน้าผักขะแหนงเพิ่มสังขยาว่ามันใช่อันเนี้ย
คืออะไร
ผักคะน้าผักขะแหนงเพิ่มถังขยะ
เอ้า
นี่ขนาดยังไม่ถึงมือผมนะ
เกมบั๊กนะครับ
เอาละครับก็อย่างที่บอกไปมันจะมีบทลงโทษกับทีมที่ได้คะแนนน้อยสุดเนาะคือได้ gift voucher กินข้าวมูลค่า500 บาทพวกคุณจะต้องมือนี้คุณต้องจัดการเอง500 บาทที่เหลือ แต่ว่าคะแนนมันสูสีกันน่ะก็เลยแบบที่สุดท้ายได้500 บาทที่3กับที่2ต้องดูแลที่1เหมือนเดิมแล้วกันเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟกับข้าวทีมหนึ่งอยากได้อะไรก็ดูแลทีมหนึ่งหน่อยประกาศทีมสุดท้ายก่อนนะครับทีมหนึ่ง
ตื่นเต้นเลยเหรอ
ไม่ต้องไม่ใช่
ทีมที่ได้ gift voucher ทานข้าวมูลค่า500 บาทได้แก่ทีมสีเขียว ส่วน
ได้ไป500ไปแบ่งกันนะ
ส่วน2ทีมที่จะต้องดูแลทีมผู้ชนะได้แก่ทีม สีส้มและสีฟ้า ได้แก่สีแดง
คุณยอมรับแล้วคุณยอมรับแล้วว่าคุณโกงว่าคุณชนที่หนึ่ง
สนุกดีครับผมเหนื่อยครับเสียงหายหมดแล้วเนี่ยกรี๊ดแต๋วแตกเลยวันนี้สนุกดีครับ
โปเป็นทีมเรียนมากไม่เรื่องของสาว
ก็สนุกดีครับ
ตอบดีนะเมียดูอยู่นะตอบดีนะ
ก็สนุกไง อ้าวก็แค่นี้ทำไมอ่ะ
รู้สึกสนุกมากๆเลย
สนุกมาก
แม่เขาก็ตอบเหมือนผม
ไม่ก็สนุกไงไอชอบตอนที่ไอเนี่ย
ตื่นเต้นดี
ชอบตอนที่ไอเนี่ยพีชีพอะ
ไอตรงที่บรู
ไอสีฟ้าเออจริงแคปซูลอะ
ใช่หนูไปเล่นสีชมพูมาด้วย
จริง
ใช่เหรอโคตรสุดแบบวืบลงมาเลย แสบหลังมาก
มันรวมๆ
เจ็บตูดมากค่ะทุกคน
ชอบโอ้โหตอนนี้ ชอบฝรั่งเอ้ยอะไร
เฮ้ย
ชอบเครื่องเล่นครับผมตื่นเต้นดีครับผมโดยเฉพาะไอเนี่ยครับไอแคปซูลอ่ะอันเดียวกันเลยผมว่ามันดูเหมือนเราโดนกำจัดทิ้งดิ หายไปเลยหนุกครับหนุก
เครื่องเล่นนะ
ขนม
อะไรวะ
อะไรวะ
มันส่งมาไวอ่ะไปได้แล้วคือทั้งล็อกเนี่ยมีแต่หน้าผมและคนก็จะเบื่อแล้วไปหน้าคนอื่นบ้าง
ตัดได้
โอเค
พิธีกรนี่พิธีกร
น้องเต้
เล่นหน้าหน่อยเล่นหน้าหน่อย
โอ้อบอุ่นมากเลยค่ะต้อนรับกันอย่างดีเลยแล้วก็ ที่นี่เนาะก็รู้สึกว่า สนุกได้เล่นกิจกรรมใช่ไหมถึงแม้ว่าจะแพ้นะแต่บอกเลยว่าถ้ามีคะแนนพิเศษอะที่แบบไปไอเนี้ยได้อะว่าหนูชนะไปแล้วหนูโดดไปเยอะมากทีมหนูลงเยอะมากอะไอแคปซูลอะ
เฮ้ยผมเล่นอันอื่น
ใช่พิเศษต้องเล่นแคปซูล
ผมเล่นอันอื่นไปเกือบหมดแล้วนะ
แต่ฝั่งเราคือแบบอันนี้ไงโดดดิ่งไง
ผมไปเล่นอันอื่นด้วยไง
คือถ้ามีคะแนนพิเศษเพิ่มนี่คือชนะแล้วพลิกชนะเลยนะ
ไม่ได้
GM
ไม่ชนะ
ต้องพลิกคะแนนพิเศษเพิ่มแล้วใครโดดเพิ่ม1คะแนน
ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับสถานที่ในวันนี้นะครับผมสวนน้ำ Vananava นะครับอยู่ที่หัวหินนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ลองมาเล่นกันได้นะครับกิจกรรมเครื่องเล่นมากมายนะครับอย่างที่พวกเราเล่นกันไปในวันนี้นะครับผมก็ขอฝากสถานที่ดีๆแบบนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่ให้สถานที่เรามาจัดกิจกรรมในวันนี้ครับขอบคุณครับถึงแล้วครับผมที่เราหิวไหมน้องพี
หิวครับ
ตอบว่าไม่หิวก็คือโกหกนะครับเพราะว่าเราไปเล่นสวนน้ำ Vananava
ใช้แรงอะ
ทั้งวันเลยครับวันนี้
เวลาที่คุณได้ย่ำยี วันนี้พวกคุณเป็นแชมป์
เมื่อวานไม่เท่าไหร่วันนี้ของจริงไงผมแสดงให้เขาเห็น
ผมต้องได้อะไรมั่งเนี่ยพวกผมเป็นคนชนะ
คุณจะกินอะไรก็ได้ไง
อ๋อผมกินอะไรก็ได้
เพราะว่าหักเข้าบัญชีพอดัน
อ่านว่าง
งับโอเค นู่นโต๊ะนู้นเลยโต๊ะบริการนี่
เรียกเด็กไหนคาสิโน่เฮ้ย
คาสิโน่คาสิโน่
แหมได้แล้วเอาใหญ่เลยนะตอนนี้
คาสิโน่เฮ้ย
พนักงานไม่บริการว่ะเกมเล่นทำไม
โต๊ะหลังจบจ้าบคุณอย่างเดียวเลย
I cannot speak Thai no no
I can speak Thai I can speak English ตัวนี้ตัวนี้
นี่เอาเช้านี่มา
เมนูอะไรบ้างเมนูอะไรบ้างถามนี่เมนูอะไรบ้าง
มีอะไรนะปอเปี๊ยะทอดมีสเต๊ะ
สเต๊ะหมู
เท่าไหร่สเต๊ะหมูเท่าไหร่
ปอเปี๊ยะทอด180ปอเปี๊ยะทอด
180 บาท
130 บาท
ดีเมื่อกี้
ผักกะหล่ำปีผักกะหล่ำปีผัดน้ำปลา140
140แล้วก็ข้าวเปล่า2 จาน40 บาทเป็น490
โอเคเชิญสั่งได้เลยครับ
เหลือ10 บาทอะบกรถกลับดีกว่านั่งสองแถวกลับบ้านดีกว่า
พี่เขายังถามเลยเอาเท่านี้จริงเหรอ
ถ้าสีแดงใครอยู่น้ำให้เรียกใช้ได้เลย
เรียกแล้วพี่รอเป๊ปซี่มาเสิร์ฟอยู่
มันไม่ค่อยทำ
รอ
ใครอะไรใครอะไรใครอะไร
เป๊ปซี่ครับเป๊ปซี่
ใครเรียกใครเรียกใครเลย
เรียกใช้เด็กเด็กลุกคนหนึ่งแล้ว
พี่โอมีแต่โค้กครับพี่ ไอเต้เอาน้ำอะไรเต้ มีแค่โค้กครับ มีโค้กกับน้ำเปล่าครับพี่
มันมีเกมหนึ่งที่แบบว่าที่เราอ่ะไม่ได้เล่น แต่ถ้าเราได้เล่นนะเราอาจจะได้โต้กลับไง แต่แบบเซิร์ฟมัน bug เครื่องเล่นปิดเป็นเกมหนึ่งก็เลยไม่เล่นแค่นั้นแหละ แต่รู้สึกว่าเราชนะเกม
เฮ้ยไม่แพ้คือแพ้
คือเราชนะคือเราจะตีกลับไงคะแนนมันไม่ได้ห่างมาก
แอกใหญ่เลย
แม่งพนักงานมันจะต่อยกูแล้วไม่ใช่อะไร
นี่ก็โฉมหน้าของผู้แพ้และอาหารของเขากินไงหมดเนี่ย
คือกินไงหมดอ่ะอิ่มพอดี มาทะเลทั้งทีได้กินหมูกระเต๊ะ
แล้วแบ่งยังไงสองถ้วย
อันนี้หนูนั่งมองมานานแล้ว อันนี้มี7ไม้ อันนี้มี7ไม้ อันนี้มี6ปอบมี6
อันนี้8
แบ่งกันคนละมีประมาณ32 ชิ้น
ใช่
ก็แบ่งกันได้พอดีลงตัว
และข้าวแบบกินคนละคำวนไปเรื่อย
สายตาแห่งความสมเพช
ขอให้มีความสุขกับการทานอาหารนะครับ
ได้ครับผม
เริ่มตักแบ่งข้าวเลยแบ่งข้าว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 
พี่กินเลยพี่สองคนทานให้กินอิ่มนะครับผู้หญิงเดี๋ยวผู้ชายแบ่งกันสาม
เดี๋ยวพวกผมไปจับปลาในทะเลมากินเอง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแบ่งผิด สามส่วนสามส่วนผู้ชายเราเสียสละหน่อย
ไม่เป็นไรผู้ชายได้อีก
เฮ้ยใช่เหรอ
ผู้ชายไงเขากินไม่อิ่ม
ได้เลยครับ
โอ้ยไม่เหมือนข้าวสองส่วน
เอาผู้ชายครับผมครับขอบคุณครับ
ดูพี่กินตัก
ครับ
โอ้
ขอบคุณสำหรับมือนี้มากครับขอบคุณสำหรับมือนี้มากครับเอาน้ำจิ้มราดข้าวก็ได้นะ
ข้างหลังก็มีหอยเชลล์อ่ะหันไปดูข้างหลังเขาดิหอยเชลล์ปูกุ้งเผานอนน้องคุณอยากกินด้วย
กินอะไรครับน้องขอกินด้วยจะกินอะไรอ่ะเอาได้หมดเลยเอาหมด
ได้หมดเหรอเอาปูไปกินพี่กินไม่ได้
ไข่เคียวราดน้ำจิ้มแล้ว
พี่มึงไม่แฟร์
เฮ้ยผมได้
เอาแบ่งห้าเลยแบ่งห้าเลย
แบ่งห้าแบ่งห้า
แบ่งห้าคนเลย
อ่ะวางตรงกลางเลยแบ่งห้า
ขอมีดหน่อยขอมีด
ขอมีแบ่งห้า
อะไรเนี่ย
อร่อยไหมเต้
เห็ดเผาะเห็ดเผาะ
ครับผม
ตีนี้เป็นไงบ้างครับ อาหารในมื้อนี้
ก็คุ้มกับราคา 500
เป็นไงอาหารมื้อนี้
ผัดกะหล่ำ ปอเปี๊ยะทอด ข้าวสองจานหมูเต๊ะ
ขณะที่เพื่อนเขาได้กินผัดกะหล่ำแล้วทีมผู้ชนะครับ
อร่อยของกินเยอะมาก แล้วก็ง่วงด้วยตอนนี้
ไอทีมซีครับ
ครับ
ดูแลทีมไวลิฟหน่อยครับ
ให้ดูแลไงครับ
คนนี้เขาดูแลเก่งมาก
ไหนลองอภิปรายมาสิ
เขาดูแลแบบว่า ตักให้ตัก
อ๋อ
แล้วก็กิน
เนี่ย
แกะกุ้งแกะปูให้อะไร
แกะกุ้งไม่ได้มันแพ้กุ้ง
เขาแกะกุ้งให้
พูดเกินไป
แกะกุ้งแกะหอยแกะปูให้
ที่พูดมาไม่ได้ทำสักอย่าง
แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
บาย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 
เยี่ยใครปล่อยลิงออกมา
ไม่จบกับสาหร่าย